การทำความสะอาดบ้านมีกี่ประเภทนะ สี่ประเภท ประเภทแรก ไม้กวาดอ่าคุณครูเอาไม้กวาดออกมาหนึ่งชนิด โอ้ข้างกระบาลเพื่อน อ่านี่คือไม้กวาด ไม้กวาดอะไรลูกชื่อ ดอกหญ้า มีประโยชน์อย่างไร เอาไว้กวาดน้ำหรือกวาดเศษดินผงฝุ่นละออง กวาดดินเศษดินฝุ่นละอองนะคะการเลือกซื้อซื้ออย่างไร อาจจะ ด้ามตรงเรียบขนาดพอเหมาะกับผู้ใช้นะลูกนะใหญ่ๆเกินไปมันจะกินแรงเรา อันนี้เลือกอะไรอีกลูกเอาจับขึ้นไว้ อ่ากระตุกดูตรงนี้ได้ลูกเวลาไปซื้อที่ตลาดนะรอยต่อข้อต่อระหว่างดอกหญ้ากับด้ามนะกระตุกดูได้การมัดเลือกได้ลูกนะถ้าแม่ไปซื้อสัก มาสักด้ามสักอันสิอ่าต้องรู้จักเลือกนะคะอันดับแรกให้มันพอเหมาะกับมือเราก่อนด้ามตรงเรียบไหมถ้ามันสะดุดมือก็จะโดนอุบัติเหตุอุบัติภัยนะมือเจ็บได้อ่าประเภทไม้กวาดสองแปรง วันนี้เอาแปรงอะไรมาให้ดูอาจารย์ แปรงขัดโถส้วม รูปร่างเป็นอย่างไร ของใหม่ของใหม่ไม่ต้องรังเกียจ ตัวแปรงเป็นไงลูกตรงไหม ตรงหรือ โค้งงอเล็กน้อยเพื่อที่จะให้มันรับกับ คอหานอันนี้เฉพาะแปรง อันนี้เป็นแปรงพลาสติกนะ ใช้แล้วเก็บอย่างไร
ใช้เสร็จแล้วล้างให้สะอาด
อ่าล้างให้สะอาดก่อนลูกไว้ผึ่งหนึ่งให้แห้งให้มันแห้งก่อนค่อยเอาไปเก็บอ่า โอเคต่อไปเอาเก็บ